สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามองกันอยู่ นั่นก็คือ V8 Pickup 2026 รถกระบะที่มาพร้อมความแรงความดุดันและการออกแบบที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ครบทั้งความสปอร์ต ความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายในการใช้งานทุกรูปแบบ รุ่นนี้ถือว่าคือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด เริ่มจากการออกแบบภายนอกกันก่อน รถคันนี้มาพร้อมเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและดุดันมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่เน้นความหรูหราและบึกบึน ไฟหน้าแบบเลดทรงทันสมัยพร้อมระบบ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นยามวิ่งบนถนน กันชนหน้าดีไซน์หนาแน่นช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรง ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นนูนรับกับโครงสร้างของตัวรถทำให้รถดูบึกบึนและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านข้างมาพร้อมล้ออลลอยขนาดใหญ่ตั้งแต่ 18 ไปจนถึง 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีมิติที่ชัดเจน บ่งบอกถึงความดุดันในแบบรถกระบะสมรรถนะสูง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ยาวและโค้งรับกับตัวถัง ฝาท้ายดีไซน์พร้อมโลโก้เด่นชัด และยังมีระบบเปิดปิดไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานจริง ถัดมาที่หัวใจหลักของรถคันนี้คือสมรรถนะ เครื่องยนต์ V8 รุ่นใหม่ล่าสุดขนาด 5.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดมากกว่า 400 แรงม้าแรงบิดทะลุ 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ปรับการทำงานได้อย่างนุ่มนวลและฉับไว พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถเลือกโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดาโหมดออฟโรดหรือโหมดลากจูงทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ในด้านการขับขี่จริงรถคันนี้ให้ความรู้สึกมั่นคงทั้งบนถนนทางเรียบและเส้นทางทุรกันดาร ช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ให้แข็งแรงและดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าเดิม พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำเบรกมีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับพละกำลังของเครื่องยนต์ V8 การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ 6 วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่แบบนี้และยังรองรับการลากจูงน้ำหนักได้มากกว่า 5 ตันเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์ที่ต้องการความแข็งแกร่ง เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงการออกแบบที่เน้นความพรีเมียมและทันสมัย วัสดุที่ใช้เป็นเกรดสูงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพดี เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่น เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันครบครัน ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงและความบันเทิงตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามความต้องการ และระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น รถคันนี้มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตากล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดรถที่ทำให้การขับในเมืองง่ายขึ้น ในด้านราคา V8 Pickup 2026 เปิดตัวด้วยราคาที่แข่งขันได้โดยเริ่มต้นประมาณ 1.9 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและขยับไปจนถึงราว 2.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน เมื่อเปรียบเทียบกับสมรรถนะความหรูหราและเทคโนโลยีที่ให้มาถือว่าคุ้มค่าและสามารถตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ต้องการรถใช้งานจริงจัง และผู้ที่มองหารถกระบะสำหรับไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง โดยรวมแล้ว V8 Pickup 2026 เป็นรถกระบะที่สามารถผสมผสานความแรง ความหรูหราและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงาน แต่ยังสะท้อนตัวตนและไลฟ์สไตล์ในแบบพรีเมียม รถรุ่นนี้คือหนึ่งในคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม นี่คือการรีวิวจาก MA Auto Review หากใครสนใจหรือกำลังตัดสินใจรถคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาอย่างยิ่งครับ